มาเด้อจ้ากินแตงโม ในระหว่างกินเราจะเม้าท์มอยไปด้วย นี่ ที่ไปซื้อมา ที่ไปเที่ยวเมื่อกี้ ไปแว่นขยาย ซื้อแว่นขยายมาทำไม ผู้เฒ่าหรอดิใส่แว่นขยายเอา เวลา เห็นไหม ถ้ามองไกลๆเสื้อตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น แว่นขยาย เห็นไหม ขยายดูแตงโมก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แว่นขยาย ทำไมซื้อมา ปลั๊กไฟก็ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อเห็นไหมยิ่งดูยิ่งดูใหญ่ขึ้นเลย ทำไมใช้แว่นขยาย เวลาเวลาเวลาเรา เรียนออนไลน์ ตัวหนังสือมันเล็กมาก ขนาดนี้ยังเรียนออนไลน์อยู่ เรียน เรียนจะแทบทุกเดือนเรียนออนไลน์ ก็จะใช้แว่นขยาย อ่านดู แล้วก็ทำข้อสอบไปด้วย การเรียนไม่มีวันหยุดนิ่งนะคะ เรียน เพื่อพัฒนาตัวเอง เรียนแทบจะทุกเดือนค่ะ <laughs> เรียนออนไลน์เรียนแทบจะทุกเดือน ก็จะใช้แว่นขยายนี่แหละอ่านตัวหนังสือแล้วก็จะได้ได้ทำข้อสอบง่ายๆ คือสอนสอนวิดีโอใช่ไหม วิดีโอมีสอนเราดูแล้ว สุดท้ายท้ายคลิปการสอนก็จะมีการทำข้อสอบ ถ้าทำไม่ผ่าน ก็ให้กลับไปสอบใหม่ถ้าไม่ผ่านก็ให้เข้ากลับไปสอบใหม่จน ให้ผ่าน ดังนั้นก็มีตัวช่วยแว่นขยายช่วยชีวิตค่ะ เพื่อที่จะอ่านครั้งเดียวแล้วก็ให้มันสอบผ่านไปเลยเพราะว่ามันตัวเล็กมากๆก็เลยต้องซื้อแว่นขยายมานี่ได้แว่นขยาย แว่นขยายนี้เท่าไหร่บอกก่อน สามสิบบาทซื้อไม่แพงหรอกสามสิบบาท มันเป็นแก้วนะคะอันนี้เราก็เป็นพลาสติกหุ้ม เป็นพลาสติกหุ้มแก้ว แล้วก็ได้อันนี้มาเตรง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  อันนี้เอาไว้ครอบผมเวลา อาบน้ำเพราะว่าผมยาวมากๆ สมมติว่าเราสระผมตอนเย็นแล้วใช่ไหม วันหนึ่งถ้าเราอาบน้ำอีกรอบที่สอง ก็ไม่อยากให้ผมเปียกก่อนจะเข้านอนถ้าถ้าผมเปียกเราต้องนั่งไดให้มันแห้ง ไม่งั้นมันจะทำให้ผมร่วง หรือหงอกหรือเป็นเชื้อราถ้าผมไม่แห้งนะจะทำให้ผมเราร่วงได้เราต้องดูแลผมนะคะ ดังนั้นก็เลย ซื้ออันนี้มาครอบผมก่อนอาบน้ำ อันนี้ สามอันสิบแปดบาทมันก็ถูกนะ ที่เดินไปทั้งวันตอนเย็น ซื้อแค่สองอย่างนี่แหละ อันนี้ก็ สามสิบบาท อันนี้สิบแปดบาท ไม่ถึงยี่สิบบาทอันนี้ราคาสิบแปดบาท อันนี้เท่าไหร่สามสิบสี่สิบสี่สิบแปดบาท ใช้เงินสี่สิบแปดบาทแล้วก็ซื้อแตงโมห้าสิบบาท ซื้อแตงโมมากิน นั่นแหละออกไปข้างนอกมีแต่รายค่าใช้จ่ายแต่จำเป็นไหมสิ่งที่ซื้อ ร่างกายคนเราต้องกินผลไม้ แตงโมหวานๆทำให้รู้สึกสดชื่น เป็นยาอายุวัฒนะ กินแล้วแซ่บ จำเป็นจะต้องซื้อ แว่นขยายจำเป็นไหม ที่เราต้องควักเงินซื้อในวันนี้ มันจำเป็นเพราะว่าเราเรียนออนไลน์แล้วตัวหนังสือ ในมือถือมันเล็กมากๆรูดขยายออกแล้วก็ยังอ่าน อ่านไม่ได้มันเล็กมากๆเลื่อนกลับไปเลื่อนกลับมาทำให้เสียเวลา ดังนั้นเราเรียนออนไลน์เราแก่แล้วเราสายตาเราไม่ค่อยดีเราก็ต้องใช้แว่นขยายช่วยให้มันตัวใหญ่ๆจะได้มองเห็น นี่แว่นขยาย แว่นขยายจำเป็นเพราะว่าเราเรียนออนไลน์ทุกเดือน เออไม่ใช่ทุกเดือนสิแทบจะทุกอาทิตย์ แล้วก็ อันนี้ จำเป็นมากๆ เพื่อผมของเราจะไม่ได้ร่วง แล้วเวลาเรากลับมาตอนดึกๆกว่าจะเลิกงานใช่ไหม ถ้าครอบผมไว้ อาบน้ำเสร็จเราก็เข้านอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไดผมแล้วมันราคาสิบแปดบาทมันก็ไม่แพงมาก มันก็สมควรที่จะซื้อเพราะว่าอันเก่ามันขาดแล้วซื้อมาตั้ง สิบกว่าปีแล้วมันก็ขาด ซื้อมาสิบกว่าปี ทำให้ผมเปียกแล้วมานั่งไดเสียค่าไฟเสีย เสียค่าไฟอีก ถ้าเราครอบผมเช็ดตัวให้แห้ง ทาโลชั่นก็นอนเลย สมควรที่จะซื้อ ไม่ได้ซื้อของสิ้นเปลือง บ๊ายบาย good night ค่ะ